บรรดาลูกหลานที่รักและบรรดาท่านพระเจ้าพระเดชชนทั้งหลายในวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาท่านทั้งหลายในเรื่องของโมโหศพบ,บัณฑิตในวันก่อนมาพบมาจบลงตอนประวัติความเป็นมาเขาสุนัรก,กพัพะที่เป็นสหายกัน ความจริงคติข้อนี้เป็นคติธรรมที่ดีรู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่บรรดาลูกหลานทุกคนน่าจะคิดแล้วก็ควรอาไปปฏิบัติความจริงสุนัขกกแพะมีสภาวะเดิมไม่ค่อยจะลงโบทกันเพราะว่าไม่ค่อยจะชอบกัน แต่ว่าอาศัยอารมณ์แห่งความดีรู้สึกว่าต่างคนต่างมีทุกข์ทุกข์ที่เ,เกิดขึ้นเ็าก็อาศัยความหิวเป็นสําคัญความหิวในบรรดาลูกหลานที่รักเป็นเรื่องใหญ่บางคนหิวเข้ามาจริงๆที่จะฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ที่เรียกกันว่ามโหิว ใ่้มาต่างคนต่างหิวต่างคนต่างมีความทุกข์เมื่อรู้จักสุขรู้จักทุกข์เห็นใจซึ่งกันและกันเท่าสองฝ่ายจึงปรึกษาหาหรือกันในฐานะความเป็นมิตรความจริงบุคคลก็ดีสัตว์ก็ดีที่จะเป็นมิตรกันได้อาศัยเหตุสี่ประการหนึ่ง แบ่งของกินของใช้ให้ซึ่งกันและกันในเมื่อเพื่อนขาดแคลนหรือว่าคนอื่นขาดแคลนข้อนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความรักที่สองพูดดีให้วาจาไพเราะวาจาอ่อนหวานวาจาที่เป็นประโยชน์ก็เป็นเหตุให้เกิดความรักสามทำตนให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น หมายความว่าถ้าเขาไข่ข้อในอกรณีใดๆถ้ากําลังร่างกายกําลังความคิดกําลังใจของเรายังไม่สยังไม่หมดความสามารถมีความสามารถจะทําสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้เราก็ช่วยเขาทําแล้วก็สี่การไม่ถือตัวไม่ถือตนทำตนเสมอกันคือรักกันรักเขามันรักเรา นี่ต่างคนต่างทำกันอย่างนี้ก็เป็นมิตรที่ดีกันได้สำหรับแพ้กับสุนัขก,ก็เช่นเดียวกันน่าจะเป็นตัวอย่างสำหรับลูกหลานทั้งหลายแต่ว่าตัวอย่างขโมยอย่า,ามาันนะอย่าถือตัวอย่างขโมยเป็นตัวอย่างปฏิบัติอาจจะเป็นตัวเป็นตัวอย่างที่เขามีความเห็นอ,อกเห็นใจซึ่งก,กันและกัน ถึงแม้ว่าเขาจะมีเผ่าพันธุ์ต่างกันแต่เขาก็มีชีวิตเหมือนกันมีความหิวเหมือนกันเขามีทุกข์เช่นเดียวกันต้องการความสุขเหมือนกันเมื่อต่างคนต่างมีทุกข์ก็ไม่มีใครซ้ำเติมกันใช้วาจาที่ไพเระปรึกษาหารือกันและก็วางแผนไปนำอาหารมาสู่กัน ต่างคนต่างทำประโยชน์ให้แก่ซึ่งกันและกันและต่างคนต่างไม่ถือตัวจริยาอย่างนี้ขอลูกหลานทั้งหลายนำไปปฏิบัติเพราะว่าจะเป็นมหาสเสน่ห์ใหญ่ขึ้นชื่อว่าสเสน่ห์ที่ทำให้คนรักจะต้องไปหาครูบาอาจารย์เสกของให้เขารักทำเดรกุฏพิสมนเทลเกแป้งผัดหน้าอันนี้ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราวาจาไม่ดีไม่รู้จักเอาใจซึ่งกันและกันไม่แบ่งปันของที่มีอยู่เมื่อเพื่อนมีความขาดแคลนแล้วก็ไม่ยายมช่วยเหลือเพื่อนเย่อหยิงจองหองถือว่าตัวตัวเหนือกว่าแต่การอย่างนี้จะไปหาสเสน่ห์ที่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์คำว่าสเสน่ห์แปลว่าเป็นเหตุให้รัก มีเหตุที่เราจะให้คนอื่นรักผู้ใหญ่รักเราหรือว่าเด็กเสมอกันรักเราเพื่อนรักเราก็ต้องอาศัยเหตุประการตามที่กล่าวมาแล้วให้ดูตัวอย่างแพ้กับสนักเป็นสำคัญแต่ถ้าคนเราก็ต้องถือว่าหนึ่งสงเคราะห์เพื่อนโดยวัตถุถ้าเขาขาดแคลน จะเป็นของใช้ผ้าโน่มอผ้าหม่มเงินทองก็ตามที่เราจะพึงมีเราการนิสสองใช้วาจาไพเราะรการนิสามช่วยกิจการงานของเพื่อนในเมื่อเพื่อนไม่สามารถจะทำได้โดยตนเองสี่ไม่ถือตัวเกินไปั้ 4, าสี่เรการนี้ถ้าลูกหลานทุกคนปฏิบัติได้ อย่าเป็นที่รักของท่านที่เป็นผู้ใหญ่กว่าและก็เป็นที่รักของบุคคลที่เสมอกันและก็อย่าเป็นที่รักของคนที่เด็กกว่าเราถ้าจะไปทางไหนก็จะพบกับความสุขมีคนยิ้มแย้มแจ่ม,มใสอยากจะให้พักอยากจะอาศัยอยากจะเกื้อกูลให้มีความสุข ถ้าลูกหลานไม่แน่ใจแล้วก <am> ็ลองปฏิบัติดูต้องปูขอยืนยันตอนนี้ไปก็อจะขอกล่าวถึงพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตร์ิยเมื่อพระบาทเท้าเธอเห็นแพ้กับสุนัขมีความสามัคคีกันเป็นกรณีพิเศษซึ่งไม่ปรากฏว่ามีในการก่อนพอรฟอรุ่งขึ้น หรือว่าพอวันรุ่งขึ้นบรรดาเหล่าบัณฑิตทั้งหลายมีท่านเสนกกกุกะและท่านเสนกเป็นต้นสี่ท่านเดียกันนะเสนกกกกุสะเทวินทะอะไรเนี่ยกามินสี่คนแล้วก็มีธรนมโหสดด้วยข้ามาเฝ้าร้อมบรดิษายพระราชปริพัน์ั้งหลายร้อมเฝ้าเป็นปกติเป็นที่ไปชุมขุนนาง ความจริงในสมัยก่อนถึงแม้ว่าเขาจะปกครองด้วยอำนาจสมมหากษัตริย์ที่เรียกว่าสมบูรญาลักษณ์นามิกษัตริย์เกตมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุดแต่ว่าการจะทําอะไรก็ดีพระมหากษัตริย์ก็ไม่ทําพระองค์เดียวก็มีการปรึกษาหารือกันในคนที่จปรึกษาหารือกับพระมหากษัตริย์ ก็ทรงคัดแล้วดูความสามารถว่าคนนี้เคยผ่านงานผ่านการมาเป็นไปการใดมีสติปัญญาเพยียงใดในด้านความสามารถจรึงจะนำเข้าสู่ท้องพระโรงในที่ประชุมไม่ใช่ให้ตาสีตาสารเลือกเข้าไปเพียงแต่เขาโกหกว่าจะเข้าไปทำอย่างนั้นจะเข้าไปทำอย่างนี้ ดีไม่ดีเขาเลี้ยงเหลาา้าสุรายาเมาแก่สตางเล็กๆน้นนอยให้เขาไปนั่งเป็นเจ้าเปน็นนายเราทีหลังยางนี้หลวงปู่คิดว่าไม่มีความหมายเสียงเงินพาเสียก่อนตบเปล่าเพราะการเลือกเขาไปเราไม่ได้ได้คนดี ้าเขาเลี้ยงเรามากเท่าไรเขาจ่ายมากเท่าไรก็สแสดงว่าเขาต้องการกําไรเท่านั้นกําไรที่เขาได้ก็เป็นหยาดงือแรงงานเขาพวกเราพวกเรากว่าจะได้ข้าวสารแต่ละถังกว่าจะได้ปลาทูแต่ละตัวมากินก็ทํากันแสนยากแต่คนพูดนี้อาศัยพูดมากบางทีก็ไม่พูดแค่นั่งยกมือ เขาก็ได้เงินเดือนและนอกจากนั้นก็ยังมีสิทธิพิเศษมาเล่นภาษีอากรพิเศษพวกเราเขาอีกนี่ร้มป,ปูหมายถึงคนชั่วที่เราเลือกเข้าไปแต่ถ้าว่าเราได้คนดีเข้าไปก็มันก็มีประโยชน์ฉะนั้นการเลือกคนก็จงเลือกคนดีหนึ่งคนนั่นไม่ใช้จ่ายมาก ประการที่สองดูประวัติเดิมของเขาว่าเขาเป็นคนเสียสละหรือว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวแลวก็ประการที่สามไม่ยามที่เขาไม่ต้องการให้เราเลือกเราก็ดูว่าเขาเคยเกือ้อกูลใครหรือเปล่าถ้านีหล้มปู่ไม่ได้ไหมายความว่าการเลือกผู้ทแทนรัศดรไม่ดี การเลือกเข้าไปดีขอให้เขาเป็นผู้แทนของเราแต่ว่าจงอย่าเลือกผีเข้าไปเป็นผู้แทนเข้าไปกอบโกยเงินทองมัวเมาในลาบสการะพอเข้าไปก็อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยากจะเป็นรัฐมนตรีอยากจะเป็นเลขานุก,การอย่างนี้เขาไม่เรียกกันว่าคนดี เขาไม่ได้ทำเพื่อเราเขาทำเพื่อเขาเขาเอาเปรียบเราเขอพูดเรื่องนี้ต่อไปว่าเมื่อตอนเช้าบรรดาหมายข้าราชบริพารและบัณดิตทั้งห้ามีเส้นเสนกและมโหสถเป็นต้นเข้าไปเฝ้าที่ท้องพระโรงแล้วต่างคนต่างก็นั่งตามที่สมควรของตนตามลำดับ คืนเธอท่านเสนกเป็นเป็นอาจารย์ใหญ่นั่งอยู่ใกล้ที่ประทับถัดลงมาก็ท่านปกุศะต่อมาก็กาวิกาวิกาวินทะต่อมาก็เทวินทะหน้ดับท้ายที่สุดก็คือมโหสถเพราะว่าเข้าไปอยู่ที่หลังแล้วก็เป็นเด็กน้อย นอกจากนั้นก็มียหมายข้าราชบริพารเฝ้าตามตำแหน่งเมื่อคนทุกคนเข้าไปเฝ้าพร้อมแล้วพระองค์จึงในสัตว์ตัดว่าวันนี้เรามีปัญหาให้พวกท่านคิดแก้แต่หากว่าคนใดแก้ไม่ได้เราจะขับออกจากแว่นแควนของเราเพราะเราต้องการแต่คนทีฉลาดไม่ใช่ ฉันไม่ต้องการคนโง่ไว้ใช้ทุกคนจงเข้าใจคำพูดของฉันอันนี้เป็นพระบรมราชองคการที่พระเจ้าวิทยาราชทรงตรัสพวกนั้นใจตึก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 ว่าวันนี้จะไดนอะไรกับเราแต่ด้วว่ามโหสถบัณฑิตอายุเพียงเจ็ดปี ท่านนั่งเฉยมีความสบา,ายจิตใจไม่เต้นไม่ผิดปกติเมื่อพระองค์สัต์แล้วตัดแล้วบรรดาพวกบันดิตทั้งหลายยิงกลา่าวทูลว่าขณะข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะพระพเจ้าวิเทหราชปรงกษัตริย์ประบาทเท้าเธอจินตัดว่าถ้ากันนั้นจงฟังและตั้งใจฟังเราจะถามแล้วนะ ปัญหาที่ฉันจะถามฉันจะถามอย่างนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะนต้องคอยฟังตั้งกล่ว่าสัตว์ในชานในโลกนี้มันมักจะไม่ค่อยเป็นมิรกันต่างเป็นศัตรูกันไม่เคยเดินทางร่วมกันแม้แต่เพียงเจ็ดเก้าหมายความสัตว์พวกนี้ไม่เคยตามกัน มันไม่เคยร่วมเดินทางกันไม่เคยเป็นมิจฉากรถ้ามันสมมติว่าถ้ามันเห็นกันเข้าก็ต้องพยายามมีวาดสิ่งกันละกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเกิดมีอาการประหลาดเกิดขึ้นคือว่าวิษัตที่เป็นศัตรูกันกลับมาเป็นเพื่อนกันมีกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีความสนิทสนมชอบพอกัน ที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะอ,อะไรเป็นเหตุอันนี้เป็นปัญหาที่ฉันถามและขอมนุิทุกคนจงพายก่งคิดหาคำตอบท่านมโหสถบรรัณฑิตพิจารณาปัญหายังมองไม่เห็นเรื่อความตามที่ตำริของพระราชา จะได้คิดว่าพระราชาของเราคงจะทอดพระเนตรเห็นอะไรเป็นแน่คงจะไม่คิดตั้งมาหาขึ้นมาเองนี่หมายความว่าท่านบัณฑิตท่านคิดว่าปัญหานี้พระเจ้าวิเท迦ราชคงไม่ตั้งขึ้นมาเองจะต้องไปพบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งให้เห็นชัดประเภทใดประเภทหนึ่งเขาแล้วไม่ใช่เป็นความคิดเป็นการเห็น เมื่อท่านหลวงพ่อสวดบันิตโกรทึนคิดว่าเราควรจะทนขอโอกาสใคร่ครวญดูสักหนึ่งวันแต่เราว่าเราต้องดูอาจารย์เสนก่อนว่าจะคิดยังไงถ้าหาว่า่าทนไปก่อนเขาจะหาว่าแหมเจ้านี่่วยเต็มทีเราต่างคนต่างคนไม่ไปมีปัญญาต่างคนต่างบัณฑิตที่ว่าเป็นนักปราชญ์ ก็ต้องดูลีลาเสันอะกันไม่เช่นั้นจะเสียท่ากันแล้วอาจารย์เสนกเมื่อฟังแล้วก็ไม่เข้าใจปัญหาเหมือนกันมืดมัวเหมือนกับท้องคนมืดมิดอยู่ในห้องที่สนิทหาความสว่างไม่ได้คิดไม่ออกเอาจริงๆจึงอยากจะรู้ความว่ามาโหสถจะคิดยังไงเอาสิ ตอนนี้ต่างคนต่างมองตาเสื่กันหน้านลอกเล็กหลอกเล็กลคิดไม่ออกยิ่งในเหลียวมองไปทางมโหสถก็พอดีถ้ามโหสถมองมาท่านเสียนกกรู้ว่ามโหสถก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันแล้วก็รู้ความประสงค์ของมโหสถที่อยากจะขอเลื่อนก็หมดแก้ปัญหาไปสักหนึ่งวันมีความจริงเขาก็มีความฉลาดมาก เพียงแค่มองตากันเท่านี้ก็รู้ไม่ได้มีการนัดหมายมาก,ก่อนเรื่องการใช้การสังเกตการใช้ปัญญาลูกหลานที่รักมันมีความสำคัญมากฉะนั้นลูกหลานที่รักมาฟังเรื่องมโหสถในสมัยที่พระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ใช้ปัญญาบาร,รมีฟังแล้วก็ช่วยเรีนคิด ถึงแม้ว่าเรื่องมันจะไม่ตรงกันเขาที่เราประสบแต่ว่าเอาเหตุเอาผลเหล่านี้ไปใช้มันก็เป็นประโยชน์ย่งเชจจนั้นท่านเสียนกเจียงหัวเราะขึ้นด้วยความภาคภูมิใจที่ตนเป็นคนสนิทกับพระราชามานานแล้วกราบทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าละออนธุลีพระบาทหาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้พระองค์จะทรงขับไล่ข้าพระบาททั้งหลายออกจากวแคว้นจริงๆหรือพระเจ้าค่ะนี่ก็ถือว่าเขาสนิทสนมมานานพระเจ้าวิเทยรไา้กกระสงตดว่านี่ฉันพูดจริงๆนะเราเป็นกษัตริย์ตัดแล้วย่อมไม่คืนคำพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น จะทําทเป็นแบบคนเสเพลพูดไม่มีสาระประโยชน์พูดแล้วก็ลืมคนอย่างเราไม่เป็นที่นั้นมาว่าบัวก็ต้องวัวควายก็ต้องควายว่าจะขับจะไล่ก็ต้องขับก็ไล่กันจริงๆคนโง่ฉันไม่ต้องการไว้ในสนธิของฉันอีตาเท่าสารพัดพิษซึ่งมีฤทธิ์ม,มากคือเสนก เจ่นี่กระทลต่อไปว่าขอดีชะข้าแต่เพื่อจอมข้าแต่พื่จอมประชากรปัญหานี้มีเงื่อนงำสลับซับซ้อนมากข้าพระพุทธเจ้าหินจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแล้วก็เป็นเพื่อเิ็นการไตรตรองในที่สงัดเงียบแต่ผู้เดียว หากว่าจะคิดในเวลานี้ก็คงคิดไม่ถนัดเพราะมีคนมากทำให้อารมณ์ฟุ้งซ่านเพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ลึกลับซับซ้อนมากเป็นปัญหาที่ต้องใช้ปัญญาอย่างละเอียดฉะนั้นข้าพระพุทธเจ้าหวังในพระมหากรุณาที่คณปกกล้าป,ปกหมอ่อมขอเลื่อนก,นกา,นารแก้ปัญหานี้ในวันต่อไปได้ไปไปเถิดพระพุทธเจ้า เป็นอนุภาพราชาชาได้รสำหรับคำของเสนลก็ดีไประเทไทยยืนดัดว่าเอาเถอะเราจะยอมเลื่อนให้จเจ้าจะมีเวลาคิดก็ได้มีเวลาคิดแต่ถ้าเราคิดไม่ได้เราจะขับให้พ้นจากปัญ้แควนโดยไม่มีเงื่อนไขเพราะตรเสร็สก็เกิดออกจากท้องพระโรงที่เข้าขานะ้าในเนี่ย ออกจาก,จากท่าพะโรงเข้าในห้องไม่ใช่ออกจากท่าพะโรงไปเที่ยวสนามหลวงบรรดาบัณฑิตทั้งสี่คนออกจากท่าพะโรงไปด้วยกันต่างคนต่างก็ปรึกษากันว่านี่พวกเราหน้าก็จะแย่แล้วใะครั้งนี้นะแย่ทำยังไงดีปัญหานี้ฉันไม่เข้าใจเลย มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อสัตว์ที่มันเป็นไม่เป็นมิเคยเป็นศัตรูกันแล้วมันจะกลับมาเป็นมิตรกันีนฉันไม่เคยเห็นท่านเสนอูุมิอโอโซกล่าวกับทั้งหลายเหล่านั้นและจึงพูดตัดบทว่านี่นี่พวกเราไปนั่งคิดที่บ้านของเราดีกว่าต่างคนต่างไปนั่งคิด แล่ต่างฝ่ายแต่งก็แยกย้ายก,ก,กับบ้ายของตนส่วนมโหสถด,เดนเดินออกมาที่หลังไม่พูดจากับใครชักตื่นเหมือนกันตอนนี้รีบเข้าไปเฝ้าพระน,นาวุุมพรราชเทวีทันทีพอไปถึงยิงกลับทูลถามว่าข้าแต่พระเทวีเจ้าข้าแต่พระแม่เจ้า ข้าประวัติอยากจะทราบว่าวันนี้หรือว่าวานนี้พระราชาประทับอยู่ที่ไหนนานๆพระนาวทมพรรับสั่งว่าเมื่อวานนี้หรือเมื่อวานนี้พระทูลกระหม,ม่อมเสด็จดำเนินไปมาระหว่างพื้นยาวของพราสาทที่เป็นยาวพื้นยาวยาวทอดเหมือนสะพาน แล้วก็ทอดพเะเนตรออกไปข้างนอกเป็นเวลานานมโหสถบัณฑิตมิว่าพระราชาคงจะทอดระเนตรเห็นอะไรอะไรตรงนั้นเป็นแน่เยี่ยมทุนลาวพระนามอุทุมพรเทวีไปหน้าที่ตรงนั้นแลดูไปข้างนอกก็ได้เห็นอาการของแพะกับสุนัขซึ่งสแสดงความสนิทสนมผิดชอบซึ่งกันและกัน ก็เข้าใจแจ่มแจ้งด้วยปัญญาว่าพระราชาคุรจะทอดพระเนตเห็นสัตว์ทสองนี้เป็นแน่จกิงเล่ทรงผูกปัญหาขึ้นเมื่อพระมหสดได้เข้าความดังนั้นก็จึงเดินทางกลับบ้านฝ่ายวันดิเที่งสี่คือท่านเสนกุปุษสะกามินทะและเทวิน กลับว่านเดินไปเดินมาคิดแล้วคิดอีกนั่งคิดนอนคิดเดินคิดตะแคงคิดฮกเมืองคิดคิดเท่าไรก็กปปัญหานไม่แตกท่านเลีสี่จึงมาพากันมาปรับทุกข์ซึ่งกันและกันต่างคนก็ต่างเกรงว่าจะถูกขับท่านนี้เพราะอะไรเพราะจนปัญญา จึงงภาษาว่าควรไปมหอไปหามโหสถเพือจะได้เข้าความของปัญหาบ้างเมืเ่อชอบพร้อมกันแล้วก็พากันไปบ้านมโหสถบัณฑิตนี่ไอ้เจ้าเท่าสารพัดพิษตัวอิออดิชาริสิยาเห็นว่าชาวบ้านทำอะไรไม่ดีไปหมดตัวเองเท่านั้นที่ทำแล้วยังดีบ้านเมืองจะจิบหายมันไร คนะยะยญาตจนเข็นใจเจ้าเท่าสรารพัดพิษไม่เคยคิดคิดแต่อย่างเดียวถึงความเป็นใหญ่เท่านั้นในเวลานี้เจ้าเท่าสรารพัดพิษหมดปัญญาต้องไปหาเด็กคือมโหสถที่มีอายุเพียงเจ็ดปีเ่็นมโหสถบัณฑิตไม่ได้ทราบว่าอาจารย์ทั้งสี่มหาเพื่อออกไปต้อนรับที่ประตูบ้าน แล้วก็เชิญเข้ามาภายในเมื่อทุกคนนั่งในที่สมควรกันจนเรียบร้อยแล้วท่านบัณฑิตทั้งสี่จึงได้เริ่มถามมโหสถว่าท่านบัณตคิดปัญหาได้แล้วหรือยังท่านมโหสถก็ตอบว่าขอรับผมคิดได้แล้วท่านบัณีทั้งสี่ว่าถ้าเิ่งนั้นท่านจะบอกข้าพเจ้าบ้างสิ พะะระพธิสัตว์ตเลยว่าถ้าเราไม่บอกบัณฑิตเั้งสี่ก็จะถูกพระราชาเกลียวจะต้องถูกขับออกจากาแคว้นทั้งนี้เพื่อเห็นแก่มนุษยธรรมมนุษยธรรมคือทำให้ความเป็นมนุษย์มนุษย์นี่เขาแปลว่าใจสงูงคือเป็นคนดีจริงคิดว่าควรจะบอกบัณฑิตเั้งสี่ ซึ่งเป็นคนเก่าแก่ของพระราชาในสมบันพระราชยศนักต้องได้รับค้าหากว่าเราไม่บอกจะต,ต้องได้รับความเดือดร้อนเียงน,นั้นไม่ได้ปล่อยไม่ได้ไว้ถูกขับถูกไล่ไม่ได้นี่รูปหลานทั้งหลายฟังแล้วก็ดูน้ำใจของมโ,โหโสดมณิตมีความดีอย่างนี้คนที่มีเมตตาองคคนนั้นไม่มีทางตกตกต่า เพื่อฟังเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตต่อไปกว่าจะจบดูหลานจะทราบเมื่อนมิตแล้วมโหสถจึงพูดว่าเอาละครับท่านอาจารย์คนจะบอกให้แล้วก็ให้บัณฑิตทั้งสี่นั่งบนอาศนะที่ต่ำกว่าตนนี่ตามธรรมดาคนที่จะสอนใครเนี่ยเขาต้องนั่งสูงและคนที่รับคําสอนต้องนั่งต่ำโลกหลังจใจดีนะ เมื่อคนที่เขาเป็นครูจะอยู่ในฐานะขอทานก็ช่างเราต้องให้เขานั่งสูงในฐานะเขาเป็นครูเราจะเรียนนิชาความรู้จากเขาต้องนั่งต่ำแสดงความเคารพมันถึงจะถูกเป็นอน,นุนว่าเพราะว่ามโหสดมีอายุอ่อนกว่ามณฑิทั้งสี่แต่ว่าสูงกว่าในทางปัญญาจึงนั่งสูงผู้มีปัญญาแม่มีอายุน้อย ก็คนที่ผู้ใหญ่จะต้องแสดงความเคารพเห็นไหมใช่ไหมาอย่างนั้นนะเพื่อรับความรู้จากผู้น้อยพระบรรดาลูกหลานที่รักเป็นอันว่าสําหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดไปแล้วคอยรับฟังกันวันหน้าต่อไปว่าเรลมโหสถบัณฑิตจะบอกอะไรกับท่านเสนกในวิธีการประเภทไหนสําหรับวันนี้ก็ต้องลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคล สมบูรณ์ผลณผลจงม,มีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี